สวัสดีค่ะไลออนหทัยวัลย์ ลิปิสุนทรนะคะ ชื่อเล่นชื่อมอสค่ะ เป็นบุตรีคนที่ 3 ของไลออนธนวัฒน์ลิปิสุนทร แล้วก็เลดี้มาลัยลิปิสุนทรค่ะ ชื่อมอสคุณแม่ตั้งให้ เพราะว่ามีพี่ชายคนโตชื่อพี่มด แล้วก็คนรองชื่อพี่เม่น เริ่มตั้งแต่เตรียมอนุบาลที่โรงเรียนปุโรทกานนท์โรงเรียนอนุบาลเมืองสมุทรสงคราม ระดับประถมจนถึงมัธยมต้น เรียนที่โรงเรียนราชินี แล้วก็มาจบระดับมัธยมปลายโรงเรียนศรัทธาสมุทร ปริญญาตรีจบจากคณะประมง เอกผลิตภัณฑ์ประมง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ปริญญาโท คณะอุตสาหกรรมเกษตร เอกการจัดการเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเกษตร ก็มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เหมือนกันค่ะ หลังจากจบปริญญาตรีก็ไปทำงานที่กรมประมง แต่สุดท้ายแล้วก็เลือกที่จะกลับมาสืบสานธุรกิจของครอบครัวก็คือตลาดธนวัฒน์ค่ะ ปัจจุบันเป็นคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงครามอยู่ คณะกรรมการสถานศึกษาของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ คณะกรรมการบริหารกองทุนส่งเสริมการจัดสรรสวัสดิการสังคม จังหวัดสมุทรสงคราม ในปี 2562 เคยดำรงตำแหน่งนายกยุวสมาคมแห่งประเทศไทยสมุทรสงคราม ปี 2564 ดำรงตำแหน่งนายกยุวสมาคมแห่งประเทศไทย คติประจำใจหรือเรื่องที่ยึดถือก็คือ ถ้าอะไรที่ไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดกฎหมาย ถ้าอยากทำก็ลงมือทำเลยค่ะ ถ้าเริ่มต้นเลยน่าจะเริ่มต้นมาตั้งแต่เกิดโตมากับคุณพ่อที่ทำกิจกรรมของไลออนมาโดยตลอด ก็เลยรู้สึกว่าซึมซับส่วนนี้มาโดยตลอด คุณอาณรงค์ศักดิ์ไลออนณรงค์ศักดิ์วงศ์อนันต์ศักดิ์ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเรามาอยู่ไลออนไหมมาสืบสานปณิธานของคุณพ่อต่อในปี 2565 ในปีการบริหาร 2566 ถึง 2567 เป็นเลขาธิการของสโมสรไลออนสมุทรสงคราม และความภาคภูมิใจก็คือได้ตำแหน่งเลขาธิการดีเด่นค่ะ เป็นนายกสโมสรไลออนสมุทรสงครามค่ะ ปีบริหาร 2568 ถึง 2569 ค่ะ Proud to be served Proud to be Lion ในปีบริหารนี้นะคะ มีความตั้งใจจะขับเคลื่อนสโมสรไลออนสมุทรสงครามให้เป็นองค์กรบริการเพื่อสังคมที่มีพลังและก็มีคุณค่าค่ะ เราจะทำให้ทุกคนรู้จักองค์กรของเรานะคะ สร้างความร่วมมือในทุกช่วงวัยค่ะ เราจะเข้าถึงคนรุ่นใหม่ ปีนี้นะคะ เราจะเพิ่มสมาชิก 20% นะคะ ตามนโยบาย Mission 1.5 ค่ะ เราจะเชื่อมโยงรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่อะค่ะ ให้มีความกลมกลืนกันค่ะ เราจะเอาความเก่าของคนรุ่นเก่ามาพัฒนาผลักดันให้คนรุ่นใหม่ด้วยทำโครงการ เราจะเปิดกว้างให้ทุกคนมีส่วนร่วมกันอย่างทั่วถึงค่ะ ก็จะผลักดันให้ทุกคนนะคะ มีส่วนร่วมในการทำโครงการหรือว่าคิดโครงการที่ตัวเองอยากจะทำเพื่อบริการต่อชุมชนเทคโนโลยี แล้วก็สื่อโซเชียลมีความสำคัญ เราก็จะประชาสัมพันธ์เชิงรุกเปิดการมองเห็นของคนในชุมชนให้มากขึ้น ตอนนี้เรามี Facebook แล้ว ปีนี้เราอาจจะเปิด TikTok ค่ะทำคลิปที่สร้างสรรค์มากขึ้นนะคะ เราจะทำโครงการ 8 ด้านหลักของสโมสรไลออน ด้านที่ 1 คือรณรงค์ป้องกันโรคมะเร็งในเด็ก รณรงค์ป้องกันโรคเบาหวาน 3. การบรรเทาความหิวโหย 4. การให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม 5. การพิทักษ์สายตา การบรรเทาทุกภัยพิบัติ 7. สิ่งแวดล้อม แล้วก็ 8 เรื่องของเยาวชนค่ะ ปีนี้มีความตั้งใจจะเป็นนายกสโมสรไลออนส์สมุทรสงครามให้เต็มที่ แล้วก็ทำให้ดีที่สุดค่ะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ร่วมสนับสนุนด้วยนะคะ ทั้งสมาชิกสโมสรไลออนส์สมุทรสงครามค่ะ แล้วก็พี่ๆไลออนทุกท่านด้วยค่ะ Proud to be served, proud to be Lions.